อืม
นี่ยังไม่เผาค่ะ นี่สวยอยู่สองดอก
สองดอกงามนี่
อืม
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 นี่ อุ้ยนี่
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบพ้อกับช่องอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ดมาลุ้นมาชมนำกันจ้า
มันยังเยอะอยู่อันนี้มันยังไงบ้าง
อืม ดอกแรกแหกหมานพี่น้องจ้า นี้เอาละเด้อพี่น้องเด้อ ดอกแรกแหกหมานอันนี้เห็ดอะไร
เฮ็ดถึงตัวนี้นี่แหละ
เห็ดตัวเก่านั่นบ่เอ
มัน้เก่าแต่นี่มันใหญ่มันบาน
ยโว้ย ใหญ่แฮง
นี่ดอกบานมันมันใหญ่กว่านี้พุ่นตัว
อือ เดี๋ยว
มันมันออกมันออกเป็นกลุ่มเดียวเป็นหมู่
โอ้ยงามแฮงเนาะ
มันอยากออกขึ้นไหน
มันไม่แดด นี่จะหนีฝนไป นี่บ่ทันเห็นอยู่เพิ่นแต่ดอกเน่ามันน่ะมือ
มัน มันโอ้ปกติมันได้ขึ้นอย่างนี้แต่ได้นี่มันขึ้นเยอะกว่านี้หน่อย
มันก็ขึ้นแบบเป็นหมู่เป็นหมู่เลยนะเป็นซี่ๆยังดีตัวเฮ็ดนี่
นี่ดอกเน่าแล้วนี่อันนี้
อุ้ยมันมันเปียกฝนเนาะแต่ฝนมันตกใส่
อืม
มันก็เลยเบิ่งขี้ลายแต่ว่า
โอ้ เบิ่งเฮ็ด
อ่อนๆเลยได้อนี่
อืม
จ้ะ
แต่มันได้ถือฝนแล้วมันก็มีแต่เสียก็เสียเอาไปเลย
แล้วก็นี่ นี่โอ้ย
เดี๋ยวเด้อนี่
จ้ะ
สองดอกนี่
ออกเป็นกลุ่มเลยเนาะ
ไหนฝนมันก็กูเห็นยังกูได้กูเห็นและดอกนึงฝนเอ
ดูกล้อง อืม นี่เดี๋ยวเราถ่าย
นี่จ้ะ
้ย
คลิปก่อน
โอ้
มึงเห็นกูเห็นบ่ตัวนี้
ยงามๆเลยจ้ะ
เราถ่ายคลิปกันต่อ
เอาไปด้วยหนาว
แถวนี้มันขึ้นขึ้นถ้ามัน
จ้ะ ปวด อืม อืม
คันพ่อมองมันออกมันก็ออกจังซี่แหละ
นี่จ้ะ
ดอกหนึ่ง
นี่ถ่ายเลยเนาะ เออ ไกลๆนี่
มันออกยากนะ นอกจากฝนตลอดฝนมาตกนอกจากโทษเนาะ
งามๆจ้ะแต่ว่ามัน ติดฝน
ตกแห้งฝนมันเฮ็ดแขกบ่ออกให้
เนี่ยสวยมาก ในอีกดอกหนึ่งนู่น
มาพี่มาพี่มาพี่เฮามาพี่ นี่ นี่ คันแดดออกบ่ทนเอาเด้อนี่
เอาเก็บเลย
ไปไปทางพุ่น
นี่
เขาจะได้เก็บ
นี่
อืม
โอ้
ตัดขาดชับๆๆเลยนะ
เออนี่จ้ะ
นี่
เกิดเยอะมาก
มีชุ่มยังสี่แล้วกำลังกินแสบพัดแสบ
โอ้ยแต่มันบ่คันฝนตกใส่ฝนบ่ตกใส่ก็คือสิบ่
เห็นแล้วบ่
อืมฝนมันตก
ฝนตกเด้อครับพี่น้องมันเลยบ่ค่อยงาม
จุ่มเต็ม
บ้าก็งามไปสำนีตัวเห็ด
นี่พี่น้องสวยมาก
เฮ้ยนี่หมักหยังนี่ พี่พวน
แม่น
มาที่ตัวมันหน่อย
โอ้ย นี่จ้ะ ทองเหลืองๆทองงามแห้งเนาะ
แล้วกันดอกกำลังบ้านมันนะเนาะ
นี่ข้างหลังเลย ใหญ่นะ
ว้าวอันนี้อันใหญ่
โอ้ย
ตุ้มใหญ่ตุ้มใหญ่
อุ้ยอันนี้ดอกใหญ่เนี่ย นี่ดอกใหญ่เลยจ้ะ
ดิ้นกระทางมันล้างง่ายเห็ดนี่
นี่เยอะ
เห็ดนี่ล้างง่าย
จ้ะ อ่ะทั้งพี่ทั้งพี่พี่
ถ้าเป็นเจ้า
นี่จ้า งามเลย
เฮ็ดตุ้มนี่มันล้างง่ายคือกันกับเห็ดขอนนี่
ลงเสียมหน่อย หอยซอก
อ๋อ
มาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
แล้วก็ ก็นู่นใหญ่
เห็นอีกแล้ว
คุณดอกไง
นี่เด้นี่ตัวจุ่มก็มีด้วย
นี่นี่เดือนตู้มันเดือน
อืม เนี่ย
นี่เด้อโอน
อืม
เดี๋ยวจะเปิดไว้นี่แล้วก็นี่
เปิดเปิดไปเลยป่ะ
แล้วก็นี่
นี่จ้ะ
กำลังออกเลย
โอนเลย
ว่าเสียดายนี่ค่ะ
อืม
เปิดไปเต็มเลยนี่
ฝนไม่ตกเนี่ย
นี่
อืม
ออกดีๆนี่นะ
เนาะ
นี่ดอกใหญ่
นี่เด้อุ้ยนี่เด้
นี่นี่
นี่
อุ้ยกำลังขึ้นเต็มเลย
อุ้ย
เอามึงมึงมาถ่ายหมองนี้น้ำเด้อนี่
นี่
แล้วยางหาลูกกัน
กำลังขึ้น
ไหน
นี่เด้อนี่สามสี่ดอกตรงนี้นี่
อืมอู้ดังกึบปะหนึ่ง ตบ นี่ตึงตึงตึงเลย
อืม
เนาะ
อืม
เจ้านายยางไปทางคุณ
โอ้ยมีด้วยดิ
คุณไปทางท่านกัน
โอ้โอ้แม่เราเห็น
กี่ดอกวะหนึ่งสองสามสี่ ห้า
อืม
ห้าดอก
นี่จ้ะ
ดอกตุ้มหน่อยๆมันหลายเนาะหนูเนาะ
จับขึ้นก่อน
นี่
ตุ้มหน่อยๆแห้งๆนะจะไม่หลาย
นี่ตามตามตามนี่นะ ตามมาอยู่ตรงนี้
เป็นเป็นฟูงเลย
เห็ดตับเต่าผึ้ง
เย้
เฮ้ยเห็ดตับเต่าซื่อๆ
อ๋อเห็ดผึ้งตับเต่า
ตับเต่าพึ่ง เอิ้นเห็ดผึ่งตับเต่าอันเนี้ยเพิ่นกะเห็ดปวกตับเต่า
เห็ดพึ่งจับเต่า เว้ยอันนี้เพิ่งแกะแต่ว่าแข็งนั่นน่ะ
เห็ดตับเต่าผึ้ง
เอาใส่เบิ่งใส่
โอ้ยดอกนี้บ่ต้องทายเลยมันสิได้
อืมจ้ะ โอ้มีหยังห้องกับตาเด้อ
มือเป็นหวัดเลย
มือเป็นหวัดเด้อ
เป็นห่วง
นี่นี่ ดอกไง
เดี๋ยวมือจะไม่สบายมือเป็นหวัด
มันสิอันนี้ก่อนเลยเจ้าบอสตอบทายสตอบทาย ตัวไอ้กิ่ง
นี่ไม่ใหม่ว่าแต่เฮ็ดแนมใส่เฮ็ดดอกนั้นแต่มาแนมใหม่ๆนั่นนี่
นี่พี่น้อง กำลังงาม
โอ้ยบ่ได้ใส่หมวกเขามานี่มาขายให้
ๆนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
มีแต่ดอกน้อยปกติดอกน้อยอย่างนี้
อืม ตบ
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยดอกใหญ่มากครับ
เอาเคาะเคาะเคาะโอ้ใส่ได้ใส่ได้
โอ้ยใหญ่มากใหญ่มาก
แกนแกน แต่อย่าเบิ่งอย่าเบิ่งท้องมันเด้อพี่น้องมีแต่ดิน
อืมฝนตก
ต้องเข้าใจเหตุผลค่ะ
ขันฝนบ่ตกใส่คือสีงามเนาะ
มันหลังสิดอกน้อยดอกใหญ่หลังจะเหลืองเลยนะอันของมันเหลือง
นี่เลย นี่ อืม
ครึ่งกระตาแล้วพี่น้อง
ดอกเคาะออกมาจากสันเนาะพอถือแม่งคิดแม่
อันหมานนะพี่น้อง
เรือย่างนั่นอ้อมไปหามึงมึงนึง
ดอกงามเลย
นี่ดอกใหญ่มาก
พ่อไปตาอยู่สัน
ท้ายไปนะ
เลย
โอ้โหสวยๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
ย่างซัดไปหาไอ้เหนามึงนึงเอง
อือ
เสียงตัดดังชก
อืม บอ
เฮ็ด
เฮ็ดเสียงบ่ทันหอดดอก
เตรียมอยู่ข้างบน เตรียมอยู่ข้างบน
ไกลๆด้วย
ว่าแต่ว่าเห็นเสียมล่ะ
มีปูน
นี่พูดเลย นี่พูดเลยจ้ะพี่น้องพูดจูพู งามๆเลยจ้า สีดำนั่นไผเห็น
นี่สวยๆครับพี่น้อง เห็ดผึ้งตับเต่า เยอะมาก
เขาเรียก
อ่ะตัวนี้
โอ้สวยมากพี่น้องเยอะด้วย
ไปไกลๆเอ้ยเอ้ยพ่นบ้างบ้าง
เรียบร้อย
อืมเรียบร้อย
นี่ค่ะ
โอ้ย
มากมาก
พูดมองกระต่าย
อืมสีได้ดอกไงเท่า
อืม
มีตะเกแล้วนะ โอ้นี่สวย
ตั้งมันขึ้นให้
อันนี้นะ ใหญ่แล้วก็เนี่ยสวย
อือหือ
อุ้ยมันบ่ได้เท่าดอกมันถือฝนนั่นต้นนั้นน่ะงามกว่าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายช็อตนะ
โอ้นี่อีก
พุ่นดอกมันงามนั่นพุ่น
นี่สอง
อืม
นี่
ดอกเนี่ย
อุ้ยดอกใหญ่มากเลยครับเนี่ย
อืม
สมบูรณ์
ระวังเดี๋ยว
โอเคเอาได้อยู่
หันหันตรงตรง
ข้างหลังเด้อนั่นเด้อ มาเต้
หันครั้ง
ใส่วะ
เดี๋ยวเก็บดอกหนึง
อืม
อืมโอ้โห
โอ้
เขาเนี่ย
นั่นนั่นเดินไปทายต้นนั้นเก็บมาต้นนั้นต้นนี้นั่นดอกหนึง
ยายก็หนึ่งสองดอก
อุ้ยสวยมากสวยมากพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อมือนี้
เป็นทีของเขาเลยเด้นี่
ก็เป็นฝูงเลยพี่น้อง
เกิดเป็นฝูงเลยจ้ะ
มาเอาตัวพี่
เนี่ยดอกหนึ่งเหลือง
นี่นี่พี่สองอัน
นี่เหลืองตะการตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมั่งพี่ถ้าผุนมันวายเดียวนะไปเอาหนึ่ง
นี่พี่น้อง
บ่บ่ได้วายบ่
แก่แล้วนั่น
บ่หลังมันเดาได้อยู่บ่ได้เท่าไว้นั่น
บ่เป็นเฉือไปเถอะงามเน่าเลยเนี่ย
งาม
ท้ายท้าย
นี่พี่น้อง
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปเถอะ
โอเค เอาตัด
กำลังงาม
เดี๋ยวมือมือนี้คงซื้อว่าสะอาดเนาะเฮ็ดเจ้าเนาะ
งามงามงาม
ตัดแข้งตัดขานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกใหญ่ๆสวยๆอืม
บอกว่าอย่างนั้นอันนี้ให้ทาย ไปแม่เจ้าแม่เจ๊ เฮ็ด หาบ่หาดอก
มามามาพี่
ไม่เขา เออน่ะ นี่ยังไม่เผาค่ะ นี่สวยอยู่ในสองดอก
น้องดอกงามอยู่
อืม
อืม
นี่ อุ้ยนี่
นี่สามดอกนี่น้ำ
เฮ็ดที่ ที่ลังกางกเงก
นี่
นี่เอาเอาเปิดเปิด
โอ้
เอา
ด้วย
น่ะ
นี่ไง
อืมนี่
ตัวนั้นก็งามอยู่จุ่มนะเอาตัดข้างหลังน้ำ
อืม อืม
ข้างหลังนี่ตัด
นี่ นี่ ให้มาแล้วบ่
อืม
โอ้ยจะจะจะโอ้ยใช่ได้
ขาตัดสุดๆคุณดู
มันได้ มาไทยไทย
เอาฝนมาทายตัวนี้
หมุนไปทางผมแต่ต่อไปก็ไป
หน่อย
โอ้ยงามงาม
มันบ่ได้เขา
แก่แล้วกินได้อยู่
ใส่เนาะ
อืมโอเคจ้า
อืมตีลังกา
สวยงาม
คิดได้คิดได้คิดได้
ว่าโซ่อย่างมัน
อุ้ยนี่ของเนี่ยมันวายก่อนแล้ว มันนาน
มันไหวก่อน มันถึงก่อนโม มันเถา โอ้ยของขึ้น
ไม่กล้าถาม
ยังไงสวยๆเลยจ้าไห
อืม
อุ้ย สีดำดำงามงามๆจ้ะพี่น้องจ้านี่ เอาเอาเอาก็เลยพ่อน่ะ
อืมสวยสวย
จุ่ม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 หาทางพี่นะ
แล้วคุณ
อุ้ยนี่จ้ะ
มันก็จะสีตัดเลยล่ะมันบ่ค่อยอันนี้จังได
โอ้ยกิ่ง อืมดอกใหญ่ๆงามงามๆอุ้ยมันบ่แมนเว้ย
โอ้ยดอกหน่อยมันนั่นนี่เก็บดอกหน่อยมัน
นี่ อืมนี่
เอาคนไทยมาดอกไงเลื่อนจะตัดดอกหน่อยด้วยนั่นหนึ่งสอง
ผูกไว้
อืม
สองอันด้วยนั่นคุณ
โอเคจ้า
นี่
สวยงามมาก
นี่ทองโอ่เคนั่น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 
นี อืมพี่น้องเต็มเลย
เป็นฝูง
โอ้ยนี่ดอกหน่อยมัน จังสีเอาได้
กำลังขึ้น
เอาไว้ค่ะ คือว่าล่ะ ได้มาหมดเลยเขากับตามา
อืมดอกงามๆพี่น้องพออีกแล้วจ้า
ดอกอีกดอก
เนี่ย
ถ้ามีปลอดภัยบ่นี่สิย่าง
ให้ให้ดอกหนึ่งบนไหน แบบนี้ก็มี นี่จ้ะ โอ้ยนั่นดินั่นดินี่
เต็มตาแล้วพี่น้องเต็มตาแล้ว
เต็มตาแล้วจ้ะ โอ้ยกิ่งคุรู้
เต็มตาแล้วจ้า
ว้ายเกาะเข้าไปให้เออน้ำเท่าไหร่พ้น โอ้ย มันเล็กนี่มันไม่ใหญ่เลย
เต็มแล้วน้องอู้กำลังขึ้นพี่น้อง นี่เต็มเลยกำลังขึ้น
มืออื่นมันสิใหญ่บ่นี่ ใหญ่บ่
ถ้าโดนฝนอย่างนี้แล้วยาก
นี่
อืม ถ้าเฮาบ่เก็บเอาเด้อจ้ะพี่น้องมันก็สิเน่าไปเลยเพราะว่ามันถูกฝนจ้ะ
เอาบ่เอาไปมันถือฝนมันแห้งสิเน่า
มันต้องให้เด็กๆจ้า
ฝนมันตกชุบ
มัน ฝนมันตก พอเช้าพอเทื่อ
เนี่ยหนึ่งดอก ตกหนึ่งวันสองวันสองคืน
เออน้ำเด้อนี่น้ำ อู้นี่ดอกสวย
นี่นี่ก็สวยครับเนี่ย
เก็บเลย
นี่พี่น้องนี่ มือกล่องเขาเก็บนี่ เนี่ยเต็มตาแล้วครับ
เก็บไปให้เดือนนั่นไปเลยเนาะ
พี่บอล
เก็บเลยล่ะ
มัน เออเก็บเลยก็ได้
กูได้บอกมันสายเก็บตก เขา
บ่บ่เอากับบ่ได้ได้นี่ตัวหน่อย
เขาอาศัยว่าดอกขันแดเอาดอกมันบานไปอันใดมันบ่ได้ก็ เอาให้เดือนแล้วไปใส่ปลาย่างไว้
นี่ โอ้ ขอเอาไปใส่แล้วรอบนั้นที่แม่แล้วเอาไปให้กลับเพื่อนน่ะมัน
อ้าว
ตัวอันนั้นมันนั่น ตัวใหญ่ๆมันนั่นค่อยเลือกออกไปสี่ห้าหกเจ็ดดอก
นี่คันบ่เอามันก็สิเน่าเว้ย
เนาะ
ก็เลยต้องเอา
โอ้
นี่พี่น้อง
เต็มเลยนี่นี่นี่
เอาสิจังสิ
โอ้
นี่พี่น้องดอกไงครับนี่ นี่ดอกไง
จังหวะโอ้นี่
นี
เสียดายเลย่นี่ เสียดายที่เอาไปสิมันสิบ่ใหญ่ให้บ่มันสิบ่ใหญ่ให้เลยบ่มาปล่อยไว้
โอ้โห แต่ว่าต้นหน่อยๆทั้งๆอันนี้มันหน่อยแห้ง มันหลัด
แม่เล็กนึง
เอาไปก่อนละกันนาเสียจังซี่
นี่ ดอกเต็ม
เสียมก็บ่เห็น
นี่พี่น้องดอกเล็ก
เสียมหน่อยห้าสิบบาท
เอาไว้แต่หาเฮ็ดปัวเทียมน่ะ เอามาเฮ็ดจังซี่เป็นจังได
ข่อยขุดเฮ็ดปัวเองเขาด่าข่อยเขาว่าข่อยขุดเหี้ยข่อยแต่อู้ดอกนั้น ดอกนู้นสวยกว่า
เพราะว่าเก็บเฮ็ดเก็บคือเรื่อย
ตายเลย
ไม่อยากไปเก็บตลอดแต่ว่าเก็บเฮ็ดปัว
ให้ดอก ให้อย่างนี้เอง มองยากเก็บตรงนี้แหละเมื่อกี้นี่
เพิ่ม
แถวนี้แหละ
อุ้ยยุงกัด
เก็บเอายาปากกินไม่เสียม
บ่เฒ่าดอกเนาะ
มันถือฝนซื่อๆอย่าเข้าใจว่ามันเฒ่าเถอะเว้ย
อืมมันเป็นยังสี่มันถือฝนหรือเปล่า
เออ อันนี้ได้ขนาดดอกเลยเก็บ
แก่ตัวเขาชอบกินแบบนั้น
เขาแม่มันยังว่ากินได้อยู่จังเออว่า
อืมมันมีฟันไง
เออมันที่จะสิไปเขาล่ะนี่
บ่ไปนะ
แบบใด
ถ่ายแบบเป็นประดับบารมี
ขนาด สาวผู้ไทยก็ยังเฮ็ด
นี่จ้ะสวยๆงามๆเลยจ้านี่
อืม
สาวผู้ไทยก็ยังมีแต่สองสองสามสองนะก็
เห็ดผึ้งตับเต่า
อืมอุ้ยดังชุบเลย
เสียงซับได้ยินบ่พี่น้องดังโจ๊ก
นี่ อืม
ก็ได้ขามันสั้นๆเนาะ
เต็มกระตาแล้วจ้ะ
เห็นตัดขาเห็ด โอ้แบบมือกล้อง
ลงเขาแล้วครับพี่น้อง นี่ ธรรมชาติสร้าง
เด้อมาเด้อ ครับจากครับครับ
ขึ้นไปอีก
มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งซื่อๆค่ะก็พอได้แกงย้อนอยู่เด้อจ้า
นี่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ถึง
มันหมานกันจ้ามื้อนี้ก็เอา คลิปมาฝากแค่นี้ล่ะค่ะมาออกมาเลาะกันซื่อๆค่ะ
มีสิทธิ์ถึงถึงหมื่นเพราะว่าวันนี้ลงไปสี่
ฝาก
ฝากกดไลค์กด
ฝาก
สี่วันสี่วันเจ็ดพันกว่า
ติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะเด้
เธอก็ต้นเห็ดละโงกออกเนาะ
อ นั่งรถตั้งแต่ใส่หมวกใส่
สรุปผลงานจ้าพี่น้องจ๋ามานี่นี่
หมวก
เต็มตาเลยจ้ะเต็มตา เต็มตาหน่อย นี่กะ
เลยให้ใส่
ตาหน่อยหอยซอก มันนี้ก็มีคลิปมาฝากพี่น้องสำนีนะคะ นี่นะพอกันไหมนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ
โน่นมันคือยังไงอีสาน อีสานพาลุย
หลายหลายค่ะ
อืม
บ๊ายบายค่ะ
ไม่ใช่